ทักทายสวัสดีตอนเช้าจ้าทุกคน หลังฝนตกแม่อรก็เลาะ ลงมาเลาะเบิ่งข้าว ฝนตกแฮงเติบอยู่พี่น้อง แต่ว่าก็บ่โดนปานใด ลมก็เลยเซาไว ลมแรงมาก แม่อรกับน้องๆ ก็ลงมาสำรวจ น้ำหลายอยู่เด้พี่น้อง ฝนตกแฮงเติบอยู่ จากน้ำไฮ่นี่แห้งบ่มี น้ำไฮ่นี่บ่มีเด้พี่น้อง น้ำเต็มหมดเลย ฝนตกแฮงเติบอยู่ ลงมาเลาะเบิ่งข้าวหลังฝนตก ลูกๆ ข่อยว่าแม่นเห่าปลาว่าหั่น พามาชมบรรยากาศตอนเช้าๆ พี่น้อง เสียงกบเสียงเขียดฮ้อง อันนี้ก็ 6 โมงกว่าแล้วล่ะ แต่ว่าก็มืด ครึ้มๆ อยู่ ฝนเริ่มมาแล้ว ฝนเริ่มมาแล้วพี่น้อง พามาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้า สวยงามมากเลยพี่น้อง คาดว่าฝนน่าสิตกอีกอยู่มื้อนี้ แม่อรว่า เบิ่งอาการแล้ว ข้าวแม่อรก็บ่ทันได้ใส่ปุ๋ย น่าจะได้มาใส่ปุ๋ยแล้ว ตอนเช้าๆ บรรยากาศดีมากๆ เลย จิ้งหรีด มาลูกมา มา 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 มาลูก อย่าไปลงข้าว นักสำรวจ นักสำรวจเลยนะพี่น้อง เห็นหยังกะเห่า มื้อนั้นกะเห่าปลา แม่อรก็ได้กินย้อนเขาล่ะ บรรยากาศตอนเช้าดี ดีอีหลีพี่น้อง เสียงกบเสียงเขียด สวยงามมากเลย เอาบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนายามมื้อเช้ามาฝากพี่ฝากน้องกันเนาะจ้ะ สวยงามมาก